ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ ແລະມື້ນີ້ມາພົບກັບກຸ້ງອີກແລ້ວ ແລະມາພົບກັບກຸ້ງແบບນີ້ ກຸ້ງກໍມີເລື່ອງລາວດີໆ ที่จะเอามาต้อนมาฝากท่านผู้ชม ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีเนื้อหอม เนื้อหอมจั่งใดนั่นก็คือว่ามีหลายๆ โครงการมีหลายๆ สิ่งที่อยากมาสร้าง มาลงทุนอยู่ที่ประเทศไทย และสิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นฮ้อนในช่วงนี้นั่นก็คือคาสิโนระดับโลกทุกคนที่มีความใหญ่ระดับโลก อยากมาลงทุนอยู่ที่ประเทศไทย โอ้โห เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นนะทุกคนนะว่าอ่ะเป็นหยังคาสิโนขนาดใหญ่ใหญ่ระดับโลกขนาดนี้ จึงอยากจะมาสร้าง หรือว่าอยากมาจะอยากจะมาลงทุนอยู่ที่ประเทศไทย และเรื่องนี้จะเป็นแนวใดนั้น กุ้งจะพาทุกคนไปเบิ่งเรื่องราวนี้นำกันเนาะ และก่อนที่จะไปเบิ่งเรื่องราวดังกล่าวเนาะ กุ้งขออนุญาตทางเจ้าของช่องเพิ่นอ่าถ้าว่าท่านผู้ชมต้องการที่จะเข้าไปเบิ่งไปรับชมช่องของเพิ่นกะ กุ้งจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามช่องของเพิ่นได้ และตอนนี้เราไปเบิ่งเรื่องราวนี้นำกันเนาะว่าจะเป็นแนวใด
ทำไมบริษัทคาสิโนใหญ่สุดในโลกถึงสนใจมาลงทุนที่ไทย เมื่อไม่นานมานี้คุณโรเบิร์ตโกลสเตน ซี อี โอ ของ Las Vegas Sands บริษัทคาสิโนใหญ่สุดในโลก ได้บอกว่าบริษัทสนใจที่จะทำธุรกิจในไทยแน่นอน เรื่องนี้เนี่ยนะคะกำลังเกิดขึ้นหลังจากที่ไทยได้จัดตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา เพื่อร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งก็ประกอบไปด้วยคาสิโนถูกกฎหมาย คำถามก็คือแล้ว Las Vegas Sands เป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมถึงมองประเทศไทยเป็นจุดหมายต่อไป Las Vegas Sands เนี่ยนะคะ คือบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม คาสิโน และห้างสรรพสินค้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ค่ะ เกิดขึ้นในตอนที่คุณเชลดอน เอเดลสัน นักธุรกิจชาวยิวสัญชาติอเมริกัน ได้ซื้อโรงแรม Sands Hotel and Casino มาบริหารต่อด้วยเงิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาท ก่อนที่ต่อมาค่ะภรรยาของคุณเอเดลสันจะเสนอไอเดียให้เขาเนี่ยสร้างโรงแรมที่มีความหรูหราแล้วก็โรแมนติก แบบเดียวกันกับที่พวกเขาเคยไปฮันนีมูนกันมาที่กรุงเวนิสประเทศอิตาลี ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานค่ะ โรงแรม Sands Hotel and Casino ก็ถูกทุบทิ้ง และสร้างใหม่จนกลายเป็นโรงแรม The Venetian Resort Las Vegas ที่มีสถาปัตยกรรมแบบเดียวกับในอิตาลี ความสำเร็จของ The Venetian Resort Las Vegas นี้เนี่ยนะคะ ก็ได้ทำให้ Las Vegas Sands ขยายธุรกิจโรงแรมและคาสิโนไปในต่างประเทศ เริ่มจากการสร้างโรงแรม Sands Macau ในเขตบริหารพิเศษมาเก๊าประเทศจีนขึ้นมา และเปิดตัวพร้อมกับการนำบริษัท ไอ พี โอ เข้าตลาดหุ้น ซึ่งหลังจากการ ไอ พี โอ Las Vegas Sands ก็ได้มีการขยายการสร้างโรงแรมและคาสิโนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในและต่างประเทศ อย่างเช่นโรงแรม The Venetian Macau ที่มีสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสเหมือนกัน โรงแรม Sands Casino Resort Bethlehem ในประเทศสหรัฐอเมริกา โรงแรม Marina Bay Sands ที่กลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงของประเทศสิงคโปร์ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าหลักๆแล้วเนี่ยธุรกิจของ Las Vegas Sands จะอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จีน แล้วก็ที่สิงคโปร์เป็นหลัก แล้วทำไม Las Vegas Sands ถึงสนใจมาเปิดคาสิโนที่ประเทศไทย คำตอบก็คือประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นเมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ดี เรื่องนี้เนี่ยนะคะดูได้จากจำนวนนักท่องเที่ยวในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่โลกของเราจะเจอกับวิกฤตโรคระบาด ในตอนนั้นประเทศไทยเองมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง สี่สิบ ล้านคน มากเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อีกทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็ยังมีการใช้จ่ายในระดับที่สูงอีกด้วย ซึ่งในภาพรวมถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ที่มีคาสิโนเข้ามาเปิดแล้ว เม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวที่มาไทยก็ยังนับว่าเยอะมากกว่าพอสมควรโดยยอดการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคะ ประเทศไทยสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ขณะที่สิงคโปร์สร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ศูนย์จุดเจ็ด ล้านล้านบาท หรือพูดง่ายๆก็คือไทยมีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าสิงคโปร์เกือบเท่าตัว ซึ่งมูลค่าตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการในธุรกิจนี้มองหา เพราะมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าประเทศนั้นๆมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนที่ผู้คนเนี่ยจะมาใช้จ่ายกับคาสิโน คำถามต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นรัฐบาลที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น จากทั้งการประมูลใบอนุญาตและภาษี มาดูที่เรื่องของใบอนุญาตกันก่อนค่ะ ในร่างกฎหมายได้ระบุไว้ว่าจะต้องเป็นนิติบุคคล หรือจดทะเบียนเป็นบริษัทในไทย ถึงจะประกอบธุรกิจได้อย่างถูกกฎหมาย และต้องมีทุนจดทะเบียนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ส่วนการประมูลใบอนุญาตเนี่ยนะคะ อาจจะแบ่งเป็นไซส์ตามเงินลงทุนตั้งแต่ S M L ไปจนถึง เอ็กซ์ แอล โดยใบอนุญาตเนี่ยจะมีอายุ ยี่สิบ ปี และต่ออายุได้ครั้งละไม่เกิน ห้า ปี ช่วงแรกจะมีไซส์เดียวคือ เอ็กซ์ แอล ซึ่งต้องมีมูลค่าการลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งแสนล้านบาท และถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้น รัฐก็จะมีรายได้จากการประมูลใบอนุญาตหลายขนาด ซึ่งถ้าดูจากเงินลงทุนขั้นต่ำแล้วก็คิดเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยทีเดียว ถัดมาก็คือรัฐเนี่ยนะคะจะมีรายได้จากการเก็บภาษีเพิ่มมากขึ้น โดยภาษีตรงนี้หลักๆแล้วค่ะจะมีการเก็บด้วยกันสองส่วนก็คือ ภาษีคาสิโนเก็บในอัตรา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ขั้นต้น จากการลงเดิมพัน ภาษีนิติบุคคล ในส่วนนี้เป็นการเก็บแบบขั้นบันได แบ่งตามรายได้ในอัตราตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะเคยประมาณการไว้ว่าการเปิดสถานบันเทิงครบวงจร จะสามารถดึงดูดการลงทุนได้กว่า สามแสนล้านบาท และเก็บภาษีได้กว่า สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และอีกฝ่ายที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นธุรกิจสนามบินสายการบิน ธุรกิจโรงแรม ธุรกิจห้างสรรพสินค้า ธุรกิจร้านอาหาร จากการที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ ไปจนถึงธุรกิจอื่นๆ ที่จะได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ที่มีคาสิโน ทีนี้เราลองมาดูกันค่ะว่า Las Vegas Sands มีรายได้และกำไรในแต่ละปีเท่าไหร่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รายได้ หนึ่งแส ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาท ขาดทุน สามหมื่นห้าพันหกร้อย ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสอง รายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท กำไร หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสาม รายได้ สามแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท กำไร สี่หมื่นห้าพันสามร้อย ล้านบาท ฟังมาถึงตรงนี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วนะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมีแต้มต่อในแง่ของการเป็นจุดหมายด้านการท่องเที่ยวที่น่าสนใจในสายตาของชาวต่างชาติ ซึ่งถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งฝั่งของรัฐบาลและธุรกิจในประเทศที่ได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐจะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบ แล้วก็มีการกำกับดูแลอย่างชัดเจนว่าใครที่จะสามารถเข้าไปใช้บริการได้ และขอบเขตทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการที่เสียมากกว่าได้ กลายเป็นการมอมเมามากกว่าเป็นประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับมา
และนอกจากคาสิโนแล้วเนาะเพิ่นก็ยังมีโรงแรมมีห้างสรรพสินค้ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่รวมกันเพื่อให้มาเป็นอ่าคาสิโนขนาดใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนเนาะแล้วถ้าว่าคาสิโนได้มาสร้างขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยก็จะเฮ็ดให้ประเทศไทยมีรายรับเข้ามาประเทศตื้มเนาะทุกคนซึ่งว่ารายรับที่จะเข้ามานี่มหาศาลเลยแต่ว่าก่อนที่จะสร้างได้กับทางรัฐบาลเพิ่นก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนเนาะว่าจะสร้างดีบ่หรือจะมีผลดีผลเสียแนวใดแล้วก่อนที่จะอ่าที่จะสร้างได้เพิ่นก็จะมีความคิดเห็นของประชาชนเพิ่นจะมีขั้นตอนของเพิ่นนั่นแหละเนาะทุกคนแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้สามารถคอมเมนต์มาให้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เนาะทุกคนและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กุ้งเอามาต้อนมาฝากท่านผู้ชมและวันนี้กุ้งต้องลาทุกคนไปก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่กุ้งเอามาต้อนมาฝากในวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนเด้อเจอกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี